ペレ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 。
สบายดีมาอัปเดตข่าวไอทีกัน Honor ห้าสิบ เปิดตัวนอกประเทศจีนในราคา ห้าร้อยยี่สิบเก้า ยูโร และมีทั้งหมด สี่ สีพร้อม Google Mobile Services Honor ห้าสิบ มาถึงยุโรปแล้วพร้อมกับบริการมือถือของ Google โดยโทรศัพท์มือถือจะใช้ Snapdragon เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จี ซอค มีแรมสูงสุด แปด กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และมีจอแสดงผล โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สมาร์ทโฟนมีกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านด้วยและเริ่มต้นที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ยูโร ในที่สุด Honor ก็ได้นำ Honor ห้าสิบ มาสู่ยุโรปในสองรูปแบบทั้งสองรุ่นจำหน่ายในสี Midnight Black อย่างไรก็ตาม Honor ยังนำเสนอโมเดลระดับเริ่มต้นด้วยสี Emerald Green และ Honor Code ในทางตรงกันข้ามรุ่นแรม แปด กิกและรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกจะมาในอีกหนึ่งตัวเลือกสีคือ Frost Crystal อ หนึ่ง Honor คาดว่าจะเปิดตัวรุ่นเริ่มต้นในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ซึ่งถูกกว่าราคาเปิดตัวของอุปกรณ์ถึง สามสิบ ยูโร ไม่ว่า Honor ห้าสิบ จะเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของบริษัทที่รองรับ Google Mobile Services นับตั้งแต่หัวเว่ยขาย Honor ดังนั้น Honor ห้าสิบ จะมาพร้อมกับ Play Store และ Play Services ที่โหลดไว้ล่วงหน้า ซึ่งหมายความว่ามันจะทำงานเหมือนกับสมาร์ทโฟน Android รุ่นอื่นๆ Honor ใช้ Magic ยู ไอ สี่จุดสอง และรันด้วย Android สิบเอ็ด แม้ว่า Honor ห้าสิบ จะมีราคาแพงกว่าในยูโรโซนอย่างมีนัยสำคัญมากกว่าในประเทศจีน แต่ก็ยังคุ้มค่าสมกับราคา Honor ได้ติดตั้งจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และพร้อมด้วยกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องมุมกว้างพิเศษ แปด ล้าน และเซ็นเซอร์ สอง ล้านแบบคู่นอกจากนี้ Honor ห้าสิบ ยังมีกล้องเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านที่อยู่ใต้จอแสดงผล Full เอช ดี หัวใจของ Honor ห้าสิบ คือแบตเตอรี่ขนาด สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์สามารถชาร์จใหม่ได้สูงสุดถึง หกสิบหก วัตต์ คาดคะเนว่าอุปกรณ์สามารถชาร์จได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบ นาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วอย่างน่าประทับใจ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ให้พลังงานกับ Snapdragon เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จี ซึ่งเป็น SoC ที่รวมคอ ARM Cortex เอ เจ็ดสิบแปด สี่ คอเข้ากับ Cortex เอ ห้าสิบห้า ที่ประหยัดพลังงาน สี่ คอ และมี จี พี ยู Adreno หกร้อยสี่สิบสอง แอล แม้ว่าเว็บไซต์ของบริษัทจะไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความพร้อมใช้งานหรือราคา แต่ยืนยันว่าสมาร์ทโฟนจะเริ่มจัดส่งในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน โทรศัพท์เริ่มต้นที่แรม หก กิกะไบต์ และหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา ห้าร้อยยี่สิบเก้า ยูโร และอีกรุ่นคือแรม แปด กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในราคา ห้าร้อยยี่สิบเก้า ยูโร สเปค Honor ห้าสิบ ตามนี้เลยครับชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แหล่งที่มาช่องของเรามีอัปเดตข่าวเกือบทุกวันครับ สามารถกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับข่าวไอทีก่อนใครได้เลยครับ